เชิญชาวคณะมา บ้านทองหยอดมา อันนี้ เนื่องจาก สั่งมาฉุกเฉินบอกหิวข้าวผมไปเขายังไม่เปิดครัว ก็เลยสั่งมาเดี๋ยวกลับไปกินนะ
ค่ะ
เอากลับไปกินได้ไหม
เมนูอาหารจากร้านสมบูรณ์โภชนาค่ะ
เมย์
เป็นข้าวปูผัดผงกะหรี่ซี่โครงหมูอบ
โอเคไหม อาปกครับขอบคุณครับ
น้องวิวไม่ทานเผ็ดไม่ทานอาหารทะเล
ไม่นับกับที่เดี๋ยวจะไปกินด้วยกันที่ร้าน
ครับ
ค่ะ
อันนี้ให้ต่างหาก
ของน้องวิวจะเป็นซี่โครงหมูอบค่ะ เพราะน้องวิวไม่ทานเผ็ดใช่ไหม
พี่ติ๊ดมานี่
เชิญครับ
มาหนึ่ง
ไอ้ บิวก็กินปู
กิน
แพ้ทะเลครับ
กินไหม
ไม่
อ๋อเขาไม่กินอาหารทะเลด้วย
เอาไม่กินอาหารทะเลเหรอเอาแล้วปลาแซลมอน
มานี่
และแซลมอนกินได้
มานี่มานี่
ใช่ครับกิน
แต่แซลมอนได้
ปลาได้ครับแต่ว่าอย่างอื่นไม่ได้กิน
อ้าว
อ๋อปลาได้แต่อย่างอื่นไม่ได
โอเค้โอเค
ได้
โอเคมอบให้ก็แล้วกันเป็นที่เข้าใจ
ได้ค่ะหยุดมอบ
คือมันไม่นับเดี๋ยวไปกินกันต่างหาก
ค่ะ
อันนี้ของวิวที่ไม่กินอาหารทะเล
ค่ะ ค่ะ
จัดมาให้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ซี่โครงหมูอบค่ะ
ส่วนอันนี้ของอาปุก
ค่ะ
อันนี้ปูเป็นตัว
ปูผัดผงกะหรี่ค่ะ
ส่วนคนอื่นเดี๋ยวไปคนละชุด เรียบร้อยผมก็ต้องรับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอกก็ไม่ต้องมาไง
เอา
น่าทานมากขอบคุณนะคะ
มา มาทั้งทีไม่เอามาได้ยังไงคะ
อันนี้คือสโมสร
บ้านทอง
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 หยอดอ๋อ
หยอด
หยอดค่ะ
เดี๋ยวนี้มีแบบเล็กๆอย่างนี้ด้วยนะคะ
นี่ วันก่อนพอได้แชมป์วิ่งก็ไปซื้อที่เซเว่น
ค่ะ เซเว่น
แบบนี้
ค่ะหมด
ใช่ไหม
ครับผม
สะดวกมาก
แฟนๆก็บอกว่าเราต้องกินบ้านขนมหวานแล้ว
กินไปเชียร์ไปครับ
นี่
สนับสนุนสโมสรบ้านทองหยอดกรุณาอุดหนุนขนมทองหยอด
ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ตกลงเราดูโรงงาน
ครับผม
ใช่ค่ะ
ลูกชายคนนี้ของแม่ปุกเด็กกันดูโรงงาน
ค่ะ
ครับผม
มีลูกกี่คนแล้ว
คนเดียวครับ
คนเดียวเองเหรอ
ครับผม
ทำไมน้อยอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ
ฮะ
นั่นน่ะสิ
คุณแม่ก็บอกว่าจะให้ปั๊มมาอีกครับ
พี่เป้ก็ยังไม่มีเลยเนี่ยก็ที่บอกว่าเนี่ยเวลาของครอบครัว ไปกับแบดมินตันหมดไม่มียังไม่มีเลย
พี่เป้เนี่ยเขาก็
ครับ
ยังไม่มีเหรอ
ยังครับยังไม่มีฮะ
ฮะ
ยังไม่มีครับยังไม่มีลูกครับ
คือแม่ปู่เนี่ยเขาแบ่งอันนี้ดูหน้าที่ดูโรงงาน
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นแหล่งใช้ไข่ไก่เยอะมากนะ
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คราวก่อนไฟไหม้ไปโอเคแล้วนะ
โอเคนะครับโอเคนะครับ
ฟื้นแล้วค่ะ
ฟื้นแล้วนะ
ครับผม
น้องไบร์ทจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ส่วนทางโน้นพี่เป้กับแฟนสาว เมื่อไหร่จะมี
ภรรยาครับ
ภรรยา
ต้องเรียกให้ถูกภรรยาครับ
ก็เรียกว่า ภรรยา
แต่งแล้วค่ะแต่ง
เมื่อไหร่จะมีแต่งแล้วผมก็ไปไง
<laughs> ใช่ค่ะ
ไปไง
ก็ตามธรรมชาติครับ มาเมื่อไหร่เมื่อนั้นครับ
อ๋อให้มาตามธรรมชาติใช่ไหม
แล้วเมื่อไหร่จะมาล่ะคะ
ครับผม
อาจจะมาถามกันตรงนี้ใช่ไหมแม่ ฮะ
พี่ยุทธระวังหลัง
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ของน้องวิว
ครับ
น้องสาว
ค่ะ
และนี่พ่อของน้องเมย์สวัสดีฮะ
สวัสดีคุณพ่อค่ะค่ะ
สูญเสียคุณแม่ไปเมื่อปีก่อน
ค่ะ
หลังจากที่มีอาการ
ค่ะ
อย่างที่เราทราบกันนะ
ค่ะ
แต่คุณแม่ก็ยังเป็นกำลังใจให้เสมอ
ค่ะ
ใช่ไหมเราอยู่เดี๋ยวถือให้
อ๋อขอบคุณครับ
น้องไบร์ทให้ถือไม่เอากลับ
ค่ะค่ะ
วันนี้คือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ใช่ไหม อาปุกมีไหม
ขอไมค์คน ปุกติดไมค์อยู่ไหมคะไม่ได้ติดค่ะ
มีเด็กอีกสักคนหนึ่งไหมที่จะปั้น
หลายคนค่ะ
อ๋อมีหลายคนที่มีแววอยู่นะ
ค่ะ ก็คือใกล้ๆนี่ก็คือน้องส้มนี่แหละค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่มืออันดับ ranking เยาวชนก็อันดับ2แล้วแล้วก็มีผู้ชายอีกคนก็อยู่อันดับ2แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนที่อายุน้อยกว่าส้ม2ปีก็อันดับ5ของโลก
ก็จะมีการปลูกปั้นแบบไต่เต้าเข้าสู่เยาวชนโลกก่อน
เยาวชน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แบบพี่ชายนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่เร่งรัดเลยนะให้แข่งเยาวชนโลกตั้ง3 ปีอะ
ค่ะเพราะว่าอยากจะให้ ทำสถิติที่แบบว่า ประเทศ ประเทศอื่นๆน่ะทำไม่ได้ประมาณนี้เราก็อยากให้เขาสร้างสถิติไว้ ให้ คนที่ อยู่ในวงการแบดเนี่ย ทำตามเรายาก ประมาณนี้
อ่ะเพราะฉะนั้น คุณเอกราช
อะไร
อะไร
ฮะ ตกใจเหรอมากันเยอะ
ตกใจเลย
ฮะ
วิวดีกว่า วิวพูดถึงลิเวอร์พูลหน่อยปีนี้ได้ลุ้นแชมป์เปล่า
ก็ดูฟอร์มที่ผ่านมาก็
ไอ้แฟนแมนยูอยู่เยอะนะแมนยูดูเยอะ
หวังว่าจะได้ครับ อ๋อโค้ชเป้ก็แฟนแมนยูครับ
อ๋อเหรอ
โค้ชเป้แฟนแมนยูครับ
เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ผมไปเตะเขาไงฮะ ทีมผมแมนยูทีมเขาลิเวอร์พูล
อ๋อ อันนี้นี่ลิเวอร์พูล
ครับ
ลิเวอร์พูลทั้งสายเลือดเลยไหม
ครับ
กรีดเลือดออกมาเป็นนกบินออกมาเลยนะ
เลือดบินขึ้นฟ้าเลย
<laughs> ปีนี้จะเป็นไงคุณได้กล้าถาม
ก็ ถ้าดูฟอร์มก็หวังว่าเอา top four ก่อนแล้วกันครับยังไม่ต้องลุ้นแชมป์เพราะว่า แมนซิตี้ก็ยังคงมีเป๊ปอยู่
แมนซิตี้ยังมีเป๊ปกวาร์ดิโอลาแมนยูเป็นไงนะปีนี้
ก็คาดว่าสูสีครับเพราะว่า นักเตะที่บาดเจ็บก็กลับมา
อ๋อเขามีความสูสีใช่ไหม
ครับ
ศึกสองเจ้าอาวาสนะ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อาเนอร์สล็อตอ่ะพอสมควรคุณแรกว่าไปปิดท้ายแล้วจะให้เด็กๆไปพักผ่อน
ขอบคุณมากๆเลย
นี่เดี๋ยวฝากไปทานมีอะไร ฮะ อ๋อไม่เป็นไร ว่า เอาเสื้อผมจะมาขอลายเซ็น เสื้อพี่
เสื้อโอลิมปิกจะเอามาขอลายเซ็นน้องวิว
บ้าเปล่า
ทีมงาน
เสื้อพี่ ขอลายเซ็นได้ยังไงว่าแต่เดี๋ยวที่ใส่มาเนี่ยขอได้ไหม
อันไหนครับ
ตัวเนี้ย
ตัวนี้ครับ ได้ครับคุณอาใส่ได้ครับ
เดี๋ยวถอดมาเซ็นเลย
เขาถามว่าคุณอาใส่ได้เหรอ
ตัวนี้ครับ
ไม่เดี๋ยวนี่ฮะคุณให้แม่ให้ภรรยาผมเป็นคนผลิตเนี่ยฮะ
ปากร้ายนะเนี่ย ฮะ
อ๋อพี่ยุทธไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ผลิตอะไร
เสื้อเนี่ยค่ะ
แกนสปอร์ตเนี่ยฮะ
เอาเหรอ
เป็นซัพพลายเออร์ใช้ผู้ผลิต
ค่ะ
อ๋อผู้ผลิตให้การสปอร์ต
ครับ
เออค่ะ
อ๋อ
ชุดทั้งหมดเลยฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ครับ
ที่มาโชว์ตัวเอ๊ะเสื้อตัวนี้ยังอยู่ไหม
ตัวไหนครับ
เสื้อชุดพิธีการอ่ะ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้า
น่าจะอยู่ที่คอร์ดนะครับไม่ได้เอามา
เอาไม่ได้เอาไปเลยเหรอ
ไม่เอาไปครับ
ทำไมไม่เอาไป
ผมคาดว่าไม่ได้ไปร่วมพิธีการครับเพราะว่าผมแข่งหลังจาก
พิธีเปิด
ใช่ครับ
อ๋อคือจะไม่ได้ไปร่วมพิธีการอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ได้ไปร่วมพิธีเปิดหรอกก็เลยไม่ได้เอาไปไม่ได้มีเหตุผลอื่นหรอกนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาใส่ดวลกัน
<laughs> ได้ครับ
เดี๋ยวนัดกินข้าวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวน้องไบร์ทว่าไง
ค่ะ
ว่ามาขอเดี๋ยวขอเสื้อตัวนี้ได้ไหม
ได้นี่เดี๋ยวให้ทำให้กี่สี
อ๋อไม่ค่ะพี่ยุทธก็อยากได้
ตัวนี้
ค่ะ
เราต้องใส่เผื่อมี
เผื่อมีงานอีกฮะเผื่อต้องไปออก
มีแค่นี้เหรอ
มีสีละตัว
ตัว
สีละตัว
ไอ้เสื้อสีนี้ไม่ได้ใส่แข่งเลยไหม
ไม่ได้ใส่ครับ
ใส่สีแดงสีฟ้าสีเหลือง
ครับ
ใช่ไหมล้อเล่นจะหลอกให้ถอดเสื้ออ่ะวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากเดี๋ยวจะได้ไปพักผ่อนกันมีอะไรเพิ่มเติมไหมน้องพี่พยายามจะดู
คุณผู้ชมมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ นี่คุณผู้ชมยังอยู่กันเต็มไปหมดเลยเนี่ยค่ะ
ทราบแล้วนะเดี๋ยวใครจะสนับสนุนอะไรใครที่บอกให้กินอะไรฟรีตลอดชีวิตเดี๋ยวมีประเทศไทยก็มีจะบอกให้เดี๋ยวคอยดู
ไก่ทอดราเมงอะไรพวกนี้นะ
อ้าวเดี๋ยวดูอยากกินอะไร
แซลมอน
ได้หมดเลย
คือให้ปี2 ปีอย่ามาให้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะช่วงนี้ก็เป็นนักกีฬา
เขา
ต้องดูเรื่องโภชนาการอยู่ไหม
ครับ
มันต้องเผื่อไปในอนาคตประมาณว่า
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตอ่ะ
ไม่เดี๋ยววุ้นกลับมานะเดี๋ยววุ้นขึ้นนะ
ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่กินไงอ่ะพอสมควรแล้วล่ะน้องไบร์ทให้เวลาไปพักผ่อนขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวก็ไปพบสปอนเซอร์ใช่ไหม
เดี๋ยวไปไหนต่อคะ
ไปพบนายกค่ะ
ไป
อ๋อตอนเที่ยงไปพบนายกเฮ้ยเราแกล้งไหมฮะตราบที่ยังไม่เลิกรายการก็ยังไม่พบนายกใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะอย่าลืมนะที่คุยกันไว้ฮะ
พุทธมณฑลสาย3อะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะแสนสิริอยู่พุทธมณฑลสาย3
คุณ
เส้นราชพฤกษ์ก็ได้ใช่ไหมคะโอเค
เส้นราชพฤกษ์กำลังสวยนะ
โอเคค่ะจะไม่ลืมค่ะคอยกระตุ้นด้วยนะวิวนะ
ไม่เป็นไรคือนี่32 ปีวงการแบดมินตันเพราะว่าโอลิมปิกเริ่มบรรจุแบดมินตันเมื่อ32 ปีก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เคยได้เลยเฉียดที่สุดคือใคร
พี่แมน
พี่แมนเข้ารอบตัดเชือกแล้วแต่ไม่ได้ที่ไปแพ้รอบชิงเหรียญคือแบดไม่เหมือนมวยมวยถ้าเข้ารอบ4คือได้เหรียญทองแดงอัตโนมัติ
ค่ะ
แต่แบดต้องชิง ปรากฏว่าชิงที่ได้ที่สี่
ได้ที่สี่
เฉียดที่สุดแล้วใช่ไหม
แพ้โซนี่อินโดนีเซีย
อ่ะ วันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่กรุณาให้เกียรติมาเดี๋ยวจะไปพัก
ค่ะ
ขอบคุณครับมากครับ
ผ่อนเดี๋ยวไปพบนายกก่อนขอบคุณนะครับแสดงความยินดีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องส้ม
ขอบคุณนะคะคุณแม่ค่ะ ค่ะ
ขอทั้งสองท่าน
ค่ะ
ภรรยาโค้ชเป้ด้วยซึ่งอยู่ซัพพลายเออร์ให้กับแกรนด์สปอร์ตใช่ไหม
ใช่
คุณพ่อนะยังขายลาบอยู่ไหม
อืมอืม
ฮะ
ไอ
ยังขายลาบอยู่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ยังขายลาบยโสอยู่เลยใครไปอุดหนุนได้นะส่วนเมรัชนกแมวกี่ตัวแล้ว
มีสี่ค่ะทำหมันหมดแล้วค่ะ
มีสี่ตัว บอกทำไมทำหมันหมดแล้ว
<laughs> ไม่ฟาร์มค่ะไม่ฟาร์ม
ส่วนทางนี้บ้านทองหยอดนะฮะขอบคุณมากแล้วก็วิวกุลวุฒิ
ครับ
ค่ะ
ปิดท้ายพูดอะไรกับแฟนๆปิดท้ายตรงนี้ กล้องนี้
ผมครับ ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยนะครับที่ ส่งกำลังใจเชียร์ผมที่โอลิมปิกเกมนะครับก็ยังไงก็ติดตามที่ Japan Open ด้วยครับ
อ่ะ เจแปนโอเพ่นขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะฮะ
ะค่ะ
อ่ะ และลาไปตรงนี้แหละท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาอาหารไปอาหารไป ขอปลุกอะไรเนี่ย